หลวงปู่แพ้วปวโร ขาดศีลก็ยังดีกว่าไม่มีศีลจะให้ขาด หลวงปู่แพ้วปวโร วัดประชาราษฎร์บำรุง วัดรางมัน ตำบลรางพิกุล อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ด้วยความเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา สุขุม ตามวิถีของท่าน เป็นแบบสมถะเรียบง่าย ไม่สะสมเงินทอง ไม่ยึดติดกับวัตถุ หรือลาภยศใดๆ แม้แต่ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดก็ได้ให้ลูกศิษย์เป็นผู้รับตำแหน่งแทน เป็นการละในเรื่องของความอยากออกไป ทำให้หลวงปู่แพ้วปวโร วัดกำแพงแสน เป็นพระผู้ใหญ่ที่มีลูกศิษย์ให้ความเคารพศรัทธาเลื่อมใสเป็นจำนวนมาก หลวงปู่แพ้วอาจไม่ได้เป็นพระนักเทศน์ ไม่ใช่พระธรรมกถึกที่เรืองนาม แต่คำพูดตรงๆ ง่ายๆของท่านก็ได้แทรกหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเสมอ เป็นการเตือนสติในการประพฤติปฏิบัติเพื่อพัฒนาจิตใจของพุทธศาสนิกชนให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ขณะเดียวกันท่านก็เป็นพระนักปฏิบัติ คำสอนหลักธรรมให้กับลูกศิษย์ทั้งหลาย จึงมักจะเป็นข้อคิดหรือคติสอนใจ ธรรมะที่สอนอยู่ในรูปของบทความ บทกลอน หรือสักวาต่างๆ ตามแต่ละสถานการณ์ในขณะนั้น หรือตามภาวะของความทุกข์ของศิษย์แต่ละคน ที่พออ่านก็เกิดปัญญา สามารถที่จะนำมาวิเคราะห์พิจารณาในการปฏิบัติ หลวงปู่แพ้วได้รับอนุญาตให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ดัง ดังนี้ ศีลมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตอย่างไรครับ ศีล5ข้อ ห้ามฆ่าสัตว์ ลักสมบัติ ผิดลูกเมียคนอื่น ลวงโลก ดื่มสุราเมรัย ใครทำได้ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรือง อาตมาเคยอ่านประวัติหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ท่านว่าให้ถือศีลเป็นชั่วโมงก็ได้ หรือเอาข้อหนึ่งข้อใดก็ได้ โบราณท่านว่าขาดศีลก็ยังดีกว่าไม่มีศีลจะขาด คือไม่ถืออะไรสักอย่างเลย นักวิชาการท่านว่าในศีล5ข้อนั้นมีความเป็นมนุษย์ 100% ถ้าศีลขาด1ข้อ ความเป็นมนุษย์ก็ขาดไป 20% ถ้าขาด2ข้อก็หมดความเป็นมนุษย์ไป 40% ก็ยังนับว่าดีอยู่มาก ถ้าขาด3ข้อก็หมดความเป็นมนุษย์ไป 60% ก็ยังใช้ได้ ถ้าขาด4ข้อก็หมดความเป็นมนุษย์ไป 80% ใกล้เป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าขาด5ข้อก็หมดความเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์เดรัจฉานเต็มตัว เพราะฉะนั้นการเกิดมาเป็นมนุษย์จึงสมควรที่จะรักษาศีลห้าให้บริบูรณ์ ถึงแม้จะรักษาไม่ครบทั้ง5ข้อ รักษาได้สัก 2-3 ข้อก็ยังดี วิชากรรมฐานหลวงปู่เรียนมาจากไหน วิชาวิปัสสนากรรมฐานอาตมาไม่ได้ไปเรียนมาจากที่ไหนหรอก เนื่องจากอาตมามีความสนใจในพระกรรมฐานของวัดมหาธาตุ แต่มาเริ่มปฏิบัติอย่างจริงจังที่วัดกำแพงแสน เพราะได้ศึกษาอยู่กับหลวงพ่อวางท่านนี้แหละ อาตมาเรียนอยู่กับท่านจนกระทั่งท่านมรณภาพ การฝึกกรรมฐานจะดีต่อคนเราอย่างไรครับ เพื่อความเข้าใจของการนั่งสมาธิ นอกจากจะให้ผลเป็นฌานสมาบัติแล้ว ยังให้ผลในความมั่นคงสมบูรณ์ได้อีกด้วย เป็นผลทั้งในชาตินี้และชาติหน้า คือชาตินี้เป็นคนรวย ชาติหน้าก็เป็นปัจจัยใกล้มรรคผล คือให้ผลในสุคติ มีสวรรค์และพรหมโลกเป็นที่ไป หากคนใดสนใจเอาสมาบัติที่ได้ไป เป็นกำลังของการวิปัสสนาญาณด้วยแล้ว ก็จะได้รับผลสูงอย่างคาดไม่ถึง ขณะเดียวกันอาจผดุงผลทางลาภให้เกิดกลายเป็นคนร่ำรวย สมาธิยังให้ผลในทิพจักขุญาณ เป็นการช่วยส่งเสริมศรัทธาในการสร้างความดีให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป สมาธิเป็นสิ่งที่ทำให้มีจิตอิ่มเอิบเบิกบาน หน้าตาชุ่มชื่นตลอดวัน อาตมาคิดว่าใครได้ฝึกก็จะได้ในเรื่องของความสงบทางจิตใจ ไม่เครียดกับสิ่งแวดล้อม มีความอดทนต่ออารมณ์ที่เข้ามาย้ำเย้าได้ดีมาก มีเมตตาปราณีเกิดขึ้นแก่ใจ อย่างคาดไม่ถึงด้วย ไม่หลงไหลในภาพที่เห็น ยิ่งวันนี้เราจะได้เห็นว่าโลกทุกวันนี้มีแต่ความวุ่นวาย ไม่สงบ ทำอะไรก็ต้องอยู่กับการแข่งขัน เพื่อความอยู่รอดกันทั้งนั้น ใครก็ตามที่เริ่มฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ก็จะเป็นการเพิ่มพูนบารมีให้กับตนเอง เพื่อจะได้ไปสู่ในภพหน้า หรือไปสวรรค์นั่นเอง ปัจจุบันมีคนจำนวนไม่น้อยที่ยังไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริง เมื่อปัจจุบันบ้านเมืองเรามีคนจำนวนมากขึ้น ความเห็นแก่ตัวก็จะมีมากขึ้นตามไปด้วย ความโลภ ความโกรธก็มีมากขึ้น ก็เป็นเช่นนี้ เพราะคนเหล่านี้ไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจในการประมาณตนเอง และถ้าคนเราคิดว่าสุขมันก็ไปสวรรค์ หากทุกข์ก็เหมือนนรกนั่นเอง เห็นลูกศิษย์พูดกันว่าหลวงปู่สามารถยังรู้อนาคตได้จริงไหมครับ โอ้ยอาตมายังรู้ไม่ได้หรอกเพราะอาตมายังไม่สามารถนั่งสมาธิถึงญาณระดับนั้นได้มันเป็นเรื่องยากเหมือนกันแต่ที่บางคนบอกว่าอาตมารู้ใจใครได้นั้นก็เป็นการถ่ายแบบรู้ตื่นๆโยมบางคนมาหาที่วัดอาตมาก็เห็นผอมโซแสดงว่าเขาหิวข้าว แล้วหากพูดถึงเรื่องกฎแห่งกรรมมีอิทธิพลต่อมนุษย์เราอย่างไร อาตมาอยากจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้ใครไม่เชื่อก็ต้องพิจารณากันให้ดีแล้วจะรู้ว่ามันมีจริงไหมกรรมก็เป็นกรรมบันดาลให้เกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นก็ขึ้นอยู่กับกรรมดีที่ได้ทำไว้นั่นเองบางคนคิดฆ่าพ่อฆ่าแม่นี่ก็เป็นวิบากของกรรมอย่างพระสารีบุตรท่านไปพบมารดาท่านในสมัยที่ร้อยชาติผ่านมาแล้วเป็นเปรตผอมโซซี่โครงขึ้น เมื่อท่านเดินผ่านไปเปรตผู้หญิงก็มองหน้าถามว่าท่านจำฉันได้ไหมพระสารีบุตรถามว่าท่านเป็นใครเปรตตนนั้นบอกว่าสมัยหลังจากนี้ไป100 ปีฉันเคยเป็นมารดาของท่านแต่อาศัยที่ไม่ทำความดีจึงมาเกิดเป็นเปรตต้องทนทุกข์ทรมานอยู่นาน พระสารีบุตรก็ถามว่าโยมต้องการอะไรจะทำให้ เปรตตนนั้นก็บอกว่าขอให้ถวายสังฆทานแล้วก็มีผ้าสักผืนหนึ่งเล็กๆกว้างคืบยาวคืบก็ได้ถวายสังฆทานคืออาหารและขอน้ำสักหน่อย เมื่อพระสารีบุตรกลับมาจากบิณฑบาตแล้วก็เอาใบไม้มาสมัยนั้นมันหาข้าวยากเอาใบไม้มาเอาข้าวใส่ไปสักหน่อยหนึ่งแล้วเอาใบไม้มาอีกใบใส่กับข้าวไปหน่อยหนึ่ง แล้วเอาน้ำใส่บาตรมีผ้ากว้างคืบยาวคืบผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดมือเรานี่น่ะถวายเข้าไปในหมู่สงฆ์ลูกศิษย์ของท่านเป็นสังฆทานอานิสงส์เพียงเท่านี้เมื่อท่านอุทิศส่วนกุศลให้ปรากฏว่ามารดาของท่านไปเกิดเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกมีวิมานสวยงามมีสระโบกขรณี บางคนบอกว่าทำชั่วแล้วยังได้ดีตรงนี้เกิดจากอะไรครับ มันก็มีความเป็นไปได้บุญเก่าของเขาอาจมีมากอยู่ผลกรรมชั่วก็เลยยังมาไม่ถึงบาปที่เป็นกรรมไม่ดีนั้นขึ้นอยู่กับมีเจตนาทำแล้วแบบไหนหากทำไปแบบอาตมาสมัยเป็นเด็กก็ฆ่าสัตว์มาเยอะเหมือนกันนั่นก็เป็นบาปที่ไม่ทันแต่ก็เป็นบาปเป็นกรรมที่จะต้องชดใช้เหมือนกัน หลวงปู่มีธรรมะข้อไหนที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังไหมครับ เมื่อถึงวัยทำงานปล่อยเวลาให้ผ่านไปไม่ยอมทำงานให้เป็นมรรคผลปล่อยใจให้เป็นไปตามอารมณ์ก็ไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรชีวิตก็จะรวนเรไม่เป็นแก่นสาร เมื่อถึงคราวชรามีมาถึงก็ไม่มีทรัพย์สมบัติมาเลี้ยงตัวก็จะอดอยากจะพึ่งลูกหลานก็ไม่ให้พึ่งตัวเองจะถึงความเสื่อมทั้งกายและทรัพย์สินคล้ายเป็นคนอนาถาหาที่พึ่งไม่ได้ฉะนั้นก่อนจะถึงวัยชราควรขยันทำมาหากินหาสมบัติหลักฐานเอาไว้สำหรับเลี้ยงตัวและลูกหลานความทุกข์จะได้ไม่เบียดเบียนด้วยยามชรา เมื่อถึงวัยชรามีมาถึงเริ่มทำบาปไม่ไหวแล้วมันอยู่ในศีลธรรมภาวนาไม่เป็นคนเจ้าสำราญดื่มสุราเป็นอาจินไม่เอาใจใส่ต่อบุญทานการกุศลแม้แต่จะหยุดใจเพื่อเจริญกรรมฐานพุทโธ ธัมโมสังโฆ สัมมาอรหัง ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอนะมะพะทะ จิตก็จะไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวมันก็จะไกลจากบุญกุศลจะพาตนให้เดือดร้อนมีทุกขติเป็นที่ไปเบื้องหน้าคราวใกล้ตายจิตก็จะเศร้าหมองไม่ผ่องใส จิตไปสู่ทุกขติมีนรกอสุรกายสัตว์เดรัจฉานจะไม่สมกับที่เกิดมาพบเจอพระพุทธศาสนาและเป็นชาวพุทธอาตมาอยากจะบอกว่าเกิดมาเป็นมนุษย์จงทำความดีให้ถึงที่สุดทำความดีให้สุดกำลังนั่นเอง ขอขอบพระคุณที่มาจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกที่ได้เรียบเรียงข้อมูลดีๆนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันขอขอบพระคุณค่ะ ช้างก็กลายร่างเท่าเดิมพวกชาวเหนือเห็นดังนั้นก็ก้มลงกราบแทบเท้าหลวงพ่อ แล้วนำช้างเข้าพักนอนหลวงพ่อแสดงอภินิหารให้เห็นประจักษ์ครั้งนี้เป็นที่ทราบกันทั่วไปในหมู่พระสงฆ์และชาวบ้านย่านนั้นจึงเล่ากันต่อมาตราบเท่าทุกวันนี้ น้อมกราบครูบาอาจารย์และขออนุโมทนาสาธุผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้รวบรวมข้อมูลดีๆนี้มาเผยแผ่ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันขอขอบพระคุณค่ะ